ซูเราะห์อัฎฎุฮา ซูเราะห์อัฎฎุฮา เป็นบทบัญญัติมักกียะห์มี 11 อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัฎฎุฮา ซูเราะห์อัฎฎุฮาเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่กล่าวถึงบุคลิกของท่านนบีผู้ยิ่งใหญ่ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานความดีงามและความโปรดปรานให้แก่ท่านทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์เพื่อให้ท่านขอบคุณแด่อัลลอฮ์ต่อความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่นั้น ซูเราะห์ได้เริ่มด้วยการสาบานต่อความประเสริฐแห่งคุณค่าของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และว่าพระเจ้าของท่านมิได้ทอดทิ้ง และมิได้โกรธเคืองท่าน ตามที่พวกมุชริกีนกล่าวอ้างแต่ประการใด แต่ทว่าสำหรับท่านณที่อัลลอฮ์นั้นมีตำแหน่งสูงและมีสถานะอันยิ่งใหญ่ ขอสาบานด้วยเวลาสายและด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันมืดและสงัดเงียบและพระเจ้าของเจ้ามิได้ทรงทอดทิ้งเจ้า และมิได้ทรงโกรธเคืองเจ้า แน่นอนเบื้องปลายเป็นการดียิ่งแก่เจ้ากว่าเบื้องต้น แล้วซูเราะห์ได้แจ้งข่าวดีแก่ท่านถึงการประทานอย่างเหลือหลายในโลกอาคิเราะห์และสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลาทรงเตรียมไว้แก่รอซูลของพระองค์เช่นการมีชื่อเสียงเกียรติยศเกียรติศักดิ์และการชะฟาอะห์อันยิ่งใหญ่ และแน่นอนพระเจ้าของเจ้าจะให้แก่เจ้าจนกว่าเจ้าจะพอใจ ต่อมาซูเราะห์ได้กล่าวถึงสภาพต่างๆของท่านรอซูลเมื่อขณะยังเล็กๆอยู่เช่นการเป็นกำพร้าความยากจนขัดสนการระเหเร่ร่อนและพระองค์ทรงให้ที่พักพิงทรงให้ความมั่นคงและทรงให้ความคุ้มครองและปกปักรักษาท่าน พระองค์มิทรงพบเจ้าเป็นกำพร้า และทรงให้ที่พึ่งดอกหรือ และทรงพบเจ้าระเหเร่ร่อนและทรงชี้แนะทางแก่เจ้าดอกหรือ และทรงพบเจ้าเป็นผู้ขัดสนและทรงให้มั่งคั่งแก่เจ้าดอกหรือ ซูเราะห์จบลงด้วยการสั่งเสียแก่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม3ประการด้วยกัน เพื่อให้สอดคล้องกับความโปรดปราน3ประการดังกล่าวข้างต้นเพื่อให้ความสงสารแก่เด็กกำพร้าเมตตาต่อผู้ที่มีความต้องการ และเช็ดน้ำตาให้แก่ผู้ยากจนขัดสน ดังนั้นส่วนเด็กกำพร้าเจ้าอย่าข่มขี่และส่วนผู้เอ่ยขอนั้นเจ้าอย่าตวาดขับไล่และส่วนความโปรดปรานแห่งพระเจ้าของเจ้านั้นเจ้าจงแสดงออกซึ่งเป็นการจบลงที่สอดคล้องกับคำพูดที่สวยงามและสำนวนที่ประทับใจ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والضحى والليل إذا سجى.
ขอสาบานด้วยเวลาสาย
ما ودعك ربك وما قلى.
และด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันมืดและสงัดเงียบพระเจ้าของเจ้ามิทรงทอดทิ้งเจ้าและมิได้ทรงโกรธเคืองเจ้า
وللآخرة خير لك من الأولى.
และแน่นอนเบื้องปลายเป็นการดียิ่งแก่เจ้ากว่าเบื้องต้น
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
และแน่นอนพระเจ้าของเจ้าจะให้แก่เจ้าจนกว่าเจ้าจะพอใจ
ألم يجدك يتيما فآوى.
พระองค์มิทรงพบเจ้าเป็นกำพร้าแล้วทรงให้ที่พึ่งดอกหรือ
ووجدك ضالا فهدى.
และทรงพบเจ้าระเหเร่ร่อนแล้วก็ชี้แนะทางแก่เจ้าดอกหรือ
ووجدك عائلا فأغنى.
และทรงพบเจ้าเป็นผู้ขัดสนและทรงให้มั่งคั่งแก่เจ้าดอกหรือ
فأما اليتيم فلا تقهر.
ดังนั้นส่วนเด็กกำพร้าเจ้าอย่าข่มขี
وأما السائل فلا تنهر.
และส่วนผู้เอ่ยขอนั้นเจ้าอย่าตวาดขับไล่
وأما بنعمة ربك فحدث.
และส่วนความโปรดปรานแห่งพระเจ้าของเจ้านั้นเจ้าจงแสดงออก